ค่ะกลับเรียนท่านประธานวุฒิสภาและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันนางจิรดา สงฆ์ประชา ประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านโลจิสติกส์ในคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภา ตามที่พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการ ประธานคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภา ได้กล่าวถึงความสำคัญของประเด็นปัญหารถบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไปแล้วนั้น ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น คณะกรรมาธิการการคมนาคมจึงได้ทำการศึกษาเรื่อง รถบรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนด พบว่าการขนส่งด้วยรถบรรทุกเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันที่สูงมาที่สูง มาตลอดแล้วก็มาแล้วก็สูงมากด้วยนะคะ และเพื่อให้ได้กำไรจากการ รับขนส่งที่มากขึ้น จึงนำมาซึ่งการบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ทำให้ถนนและก็สะพานได้รับความเสียหายชำรุด ทรุดโทรมอันนำไปสู่การสูญเสียงบประมาณในการซ่อมแซมจำนวนหลายหมื่นล้านบาทในแต่ละปี ส่งผลกระทบหลายด้านนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ความเสียหายทางเศรษฐกิจ เนื่องจากเกิดความเสียหายต่อถนนรัฐต้องสูญเสียงบประมาณเป็นจำนวนมาก ในการที่ต้องบำรุงรักษาและบูรณะทางหลวง ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจ สอง ภาคอุตสาหกรรมการขนส่งได้รับผลกระทบ โดยแข่งขันด้านราคาที่ถูกลง ทำให้ต้องบรรทุกน้ำหนักต่อเที่ยวเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้ต้นทุนในการขนส่งต่อกิโลกรัมถูกลง นำมาซึ่งการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมกับผู้ประกอบการที่ดำเนินการตามกฎหมาย สาม การเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนขึ้นจำนวนมาก เนื่องจากขนาดของรถบรรทุกแต่ละประเภท ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้บรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่รถแต่ละประเภทจะรองรับน้ำหนักได้ ทำให้ระยะการเบรก และการทรงตัวของรถไม่สามารถทำได้ทันท่วงทีนะคะ นำไปสู่การสูญเสียทรัพย์สินและชีวิต บนท้องถนนนะคะ อย่างที่เราได้ทราบข่าวมาโดยตลอดนะคะ สี่ การบังคับใช้กฎหมาย และเข้มงวดในการจับกุมรถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกิน จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น สาเหตุหลักในการบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคือ ความต้องการการอยู่รอดทางธุรกิจ และการขาดความรับผิดชอบต่อสังคมของผู้ประกอบการการขนส่ง ภายใต้สภาพที่มีการแข่งขันสูง และผู้ว่าจ้างเป็นผู้กำหนดค่าขนส่งเองด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อได้ รับเมื่อได้รับงานมาแล้วนะคะจึงทำจึงจำเป็นที่จะต้องบรรทุกน้ำหนักเกินพิกัด ของการบรรทุกนะคะเพื่อลดต้นทุนการขนส่งลงให้สอดคล้องกับค่าจ้างที่ตัวเองได้รับมาส่งผลให้มีการใช้รถบรรทุกผิดประเภทเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายรวมถึงการอลุ่มอร่วยในการบังคับใช้กฎหมายของผู้มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ดังนั้นนะคะคณะทำงานได้ศึกษาประเด็นดังกล่าวโดยมีวัตถุประสงค์ของการศึกษาดังนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดของรถบรรทุก สอง เพื่อศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรถบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนด และ สาม เพื่อศึกษาการพัฒนาเทคโนโลยีระบบเครื่องชั่งที่สามารถชั่งน้ำหนักได้ในขณะรถวิ่งเรียกว่า Weight in Motion System หรือระบบ วิม เพื่อใช้สำหรับการตรวจจับน้ำหนักของรถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะสำหรับผลงานการศึกษาของของคณะทำงานนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์พงษ์ชัยอธิคมรัตนกุลอนุกรรมาธิการด้านโลจิสติกส์ได้รายงานต่อที่ประชุมโดยละเอียดค่ะขอบคุณค่ะ